สวัสดีสวีดัสพ่อแม่บางโอนทุกๆท่านครับ วันนี้มีคนถูกทิ้งครับ นายซีครับ มีคนถูกทิ้งนะครับพี่ซีครับนะ ก็ อันว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง เอฟ ซี ครับ วันนี้มีคนถูกทิ้งนะครับนะ ทำไมดำใจดำขนาดนี้ มึงทิ้งผู้ช่วยจอได้ยังไง มึงทิ้งช่างวอได้ยังไง ในยามที่มึงทึกทุกข์ พวกนี้อยู่เคียงข้างมึงเป็นไงเป็นดังคำที่ผมพูดไหมครับว่า จอถูกทิ้ง นะผู้ช่วยจอถูกทิ้ง และช่างวอก็ถูกทิ้ง นะครับสี่ โอ้โห ผู้ใหญ่ใจดีมึงใจไม่สปอร์ตเลยวะ เออจองตุงจองตั๋ว ก็จองตั๋วให้จอร์จด้วยดิ จอร์จก็เป็นหมาเหงาเลยตอนเนี้ยจอร์จเหมือนหมาหัวเน่าเลยนะตอนเนี้ย เอฟ ซี นะจอร์จเหมือนหมาหัวเน่าเลยนะ จริงๆนะครับเป็นคล้ายๆแบบคนแบบไม่มีจุดยืนอ่ะตอนนี้จอร์จคือไม่มีจุดยืนเลย ไม่มีจุดยืนเลยไม่รู้จะยืนยังไงยืนแนวไหนยืนกับใครยังไงไม่มีจุดยืนเลย นะครับ ไม่มีจุดยืนเลย เข้ากับชาวบ้านก็ไม่ได้ดำก็ไม่ค่อยสนใจดำก็ไม่เอาแล้ว ดำมันไม่ค่อยสนใจหรอกเห็นไหมครับ คือจริงๆอ่ะนะครับ มึงดูตอนที่ไปหัวหินดิ ผู้ใหญ่ใจดีเปเปเงินเปทองให้อ่าเปแหวนเพชรให้จองตั๋วให้หมดกี่คน อันนี้ไปแค่สามคนนะครับนะไปแค่สามคนทำไม ไม่เอาผู้ช่วยจอร์จไปด้วยล่ะ ถามมาแค่นี้ทำไมไม่เอาผู้ช่วยจอร์จไปด้วย จริงไหมพี่คือคุณต้องควรเอาผู้ช่วยจอร์จไปด้วย นะครับไม่ใช่แบบอะไรแบบนี้ผมดูแล้วโอ้ตายแล้วผู้ช่วยจอร์จผม แล้วแท้แล้วก็ถูกทิ้งครับ ถูกทิ้งเป็นหมาหัวเน่าครับเป็นส่วนเกินครับพี่ นะครับส่วนเกินส่วนหนึ่งของ นะ เวรกรรมครับทุกท่านครับนี่ครับคือเวรกรรม นะครับพยายามมีความสุขนะครับคือไอ้จอร์จไปด้วยมันก็จะเป็นที่ฝังหูฝังตาทำอะไรไม่สะดวกไง ที่เข้าใจปะ เออ ถ้าจอร์จไปด้วยมันจะทำอะไรอะไรอะไรกับหนุ่มผมยาวมันทำไม่ถนัดไง เข้าใจไหมครับมันจะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพราะว่า ตอนนี้ผู้ช่วยจอร์จอะไม่มีคือคือเกิดความไม่ไว้ใจแล้ว นะครับมันเกิดความไม่ไว้ใจจากผู้ใหญ่ใจดีที่ เป็นสปอนเซอร์นะครับนะคือไอ้หนุ่มอีอีอีสาวผมดำ นะสาวผมดำ นะสาวผมดำแหมเปลี่ยนสีผมเพื่อให้เข้าคอไอ้สาวผมดำฉลาดนะไอ้ดอกกระพือตัวเนี้ย อีสาวผมดำทำไมมึงไม่ออกตั๋วให้กับไอ้จอด้วยล่ะ ฮะ ใจแคบนี่หว่าพวกมึงไปเที่ยวไปช่วยเที่ยวยกนั่นดีแล้วงี้ป้าถุงอีกคนนึงล่ะไม่เอาป้าถุงไปด้วยล่ะโหใจไม่สปอร์ตเลย พวกมึงแต่ละคนเนี่ยไม่มีใจสปอร์ตมึงไม่เอา ผู้ช่วยจอร์จไปวิ่งด้วยล่ะไม่เอาไอ้ช่างวอไปวิ่งด้วยล่ะ ไม่เอาป้าถุงไปวิ่งด้วยล่ะ นะครับ พวกมึงนี้แบบลองไปดูนะเนี่ยเห็นไหมครับเห็นหรือยัง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีไม่ไว้ใจผู้ช่วยจอร์จแล้ว แล้วไม่ไว้ใจป้าถุงแล้ว นะแต่ว่าอาจจะติดธุระ นะ แต่เนี่ยนี่คือสิ่งมันสื่อให้เราเห็นอะไรบางอย่างกับการที่ไปทริปนี้ ผมบอกเลยไหมครับสุดท้ายมันก็ไม่เอาผู้ช่วยจอร์จไป คือมันเกิดความไม่ไว้ใจกันนะครับคือไอ้ เอฟ ซี พวกนี้ตัวดี ผมบอกให้ เอฟ ซี พวกนี้ตัวดีเลย ที่พยายามที่ ระแวงคนนู้นระแวงคนนั้นระแวงคนนี้ เหมือนที่ ยายทู่โดนอะนะเหมือนกัน ยายทู่ก็ถูกมองว่าเออ ยายทู่ก็ถูกมองว่าเออเป็นสายลับบ้างอะไรบ้างคือไม่ไว้ใจตอนนี้ก็มาระแวงผู้ช่วยจอร์จนะครับ นะครับมาช่วยมา ผู้ช่วยจอร์จต้องมาช่วยงานวัดเง่งเง่งเง่งหากินข้าววัดไปวันๆนะแต่อีดำเที่ยวหรูอยู่สบายนอนโรงแรมดีๆกินกับข้าวอร่อยๆมีคนกอดกอดมีช่อดอกไม้ให้ มีหนุ่มผมยาวคอยต้อนรับนะครับมีผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี หลายคนคอยอ้อมล้อมกอดกอดกอด ดูครับแต่ แต่จอร์จดิครับ ชาวบ้านก็ไม่ครบต้องไปอยู่วัดไปช่วยงานวัด นะครับหาข้าวประทังชีวิตไป ดูดิครับฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มที่ มี เอฟ ซี แม่แม่พวกนี้แหละที่เป็นคนที่เสี่ยมอ่ะผมบอกไว้ให้ นี่คือการเสี่ยมนะครับผมบอกเลยว่านี่คือการเสี่ยม นะครับนี่คือการเสี่ยม ตอนนี้ครับ เอฟ ซี คอยติดตามดูให้ดีๆนะ ผู้ช่วยจอร์จจะเป็นหมาตัวหนึ่ง นะที่ถูกเขี่ยทิ้ง ส่วนป้าถุงเนี่ยเขาหมดใจ ส่วนป้าถุงเนี่ยในใจเขาไม่ได้อะไรกับอีดำหรอก นะครับไม่ได้อะไรแล้วการไปครั้งนี้นะครับครอบครัวป้าถุงไม่ให้ป้าถุงไปด้วย นะครับ สามี ไม่ให้ป้าถุงไป ลูกๆไม่ให้ป้าถุงไปครับครั้งนี้ นะครับรู้กันหรือยัง นะแต่ผู้ช่วยจอร์จอยากไปแต่อีดำไม่เอาไปกลัวจะเป็นก้างฝั่งคอ เขาจะไปรักกันใครไปจะไปนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งกันเดี๋ยวมีดำเดี๋ยวมีจอร์จเป็นก้างฝั่งคอก็เลยไม่เอาจอร์จไปด้วย จอร์จเอ้ยมึงรู้ตัวยังว่ามึงเป็นหมาหัวเน่าอะจอร์จ ฮะผู้ช่วยจอร์จมึงรู้ตัวยังว่ามึงคือหมาหัวเน่า นะ มันไม่มีใครจริงใจกับมึงหรอก มันแค่หลอกมึงหลอกมึงใช้ในยามที่มันมีปัญหา ในยามเจ้าที่ลงในยามที่อะไรลงก็คือเอามึงเป็นแค่ไม้กันหมา แต่จริงๆนะมันไม่รักมึงเลยแต่ละคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีก็ไม่ได้เอามึงเลย เข้าใจปะ นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผู้ช่วยจอร์จ มึงเตรียมตัว ตกกระป๋องได้เลย ตอนนี้เขามีดีกว่ามึงแล้ว เขามีใครพี่ครับมีไอ้หนุ่มผมยาว มีไอ้ปากกด นะ เออมึงก็แค่หมาหัวเน่ามึงจะไปเทียบอะไรกับเขาจอร์จเอ้ยมึงก็แค่หมา <coughs> หมารับใช้ตัวหนึ่งกูก็สะใจเลยวันนี้ที่มึงไม่ได้ไปอ่ะ กูโคตรสะใจเลยที่มึงถูกทิ้งที่มึงไม่ได้ไปในครั้งนี้กูโคตรสะใจเลย นะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้เราก็ได้เห็นชัดกันแล้วเนาะภาพเนี่ยมันทำให้เราเห็นชัดขึ้นชัดขึ้น จิ๊กซอว์เนี่ยมันก็เริ่มจะประกอบให้เราได้เห็นชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น นะครับ อืม เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับนะก็ ให้พวกมันเที่ยวอย่างสนุก นะแต่อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะทุกข์ถนัด นะเที่ยวไปไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับวันนี้ก็มาเพิ่งวันที่สิบสามเองนี่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดโอ้โหอีกห้าหกวันเราจะวิ่งกับสิบแปดโอ้โหยังอยู่ที่หลายวันเลยทีนี้นะครับนะ ตายแล้ว นะตายแล้ว งานนี้ เอฟ ซี นะครับนะไปหลายวันด้วยนะครับนะก็มีสาวผมดำนะครับนะเป็นสปอนเซอร์ให้ นะครับสาวผมดำเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับนะเออ นะครับแต่สาวผมดำไม่ค่อยแฟร์ นะครับไม่ค่อยแฟร์กับปุ้ยจอร์จอะไรอย่างเงี้ยทำไมทำงั้นน่ะ โอ้ยโอเคนะ เอฟ ซี ครับเวรกรรมของจอร์จนะจอร์จโอเคนะจอร์จสู้ๆนะมึง มึงสู้ๆนะ นะ